ฮัลโหลกล่าวสวัสดีชาว Chimeraland ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้คุณอยู่กับผมธนานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาหิน Starstone อย่างง่ายนะครับ วิธีการหาหิน Starstone ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนะครับ แล้วไม่รู้ว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้างเนี่ย ผมจะมาแนะนำสิ่งของที่ต้องเตรียมไปนะครับ อันดับแรกให้เราเตรียมปืน Grapple Hook นะครับ อันนี้ปืน Grapple Hook อันนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อเรายิงไปในทิศทางนั้นนะครับ มันก็จะดึงตัวเราไปด้วย อ่า นี่ มันจะทำให้ตัวเราลอยไปตามแนวเดียวกับเชือกนะครับ โอเค แล้วก็วิธีการได้ปืนนี้มาก็คือการไปเรียนรู้ skill ใน Spirit Orb ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาที่ Spirit Orb แล้วเนี่ยกดมาที่ Gadget นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมี Hook Cloud อยู่นะครับ ให้เรากดเรียนมาให้หมดเลย อ่า ปืนระดับนี้ที่ผมแนะนำนะครับ ให้เรียนเป็นอันนี้แล้วก็อันที่สามนะครับ เพราะว่ายิ่งระดับมันสูงเนี่ยระยะการยิงมันก็จะไกลขึ้นนะครับ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยไปไกลขึ้นด้วย และวิธีการ craft เจ้าปืนนี้นะครับ ให้มาที่เครื่อง Workbench นะครับ กดเข้ามาแล้วเข้ามาที่เมนู Tool นะครับ อ่า เราจะเห็นว่ามันจะอยู่ตรงนี้เลย ระดับสีเขียวก็จะใช้เชือกสีเขียวนะครับ เจ้าเชือกอันนี้นะครับ หามาได้จากเครื่อง loom นะครับ หรือเครื่องทำผ้าทำไฟเบอร์นะครับ อ่า กดเข้ามาแล้วกด process อ่า เราก็จะเห็นเจ้าเชือกนี้เลย แล้วก็นอกจากมีระดับสีเขียวแล้วเนี่ยยังมีระดับสีฟ้าสีม่วงด้วยนะครับ อ่า ก็วิธีการทำก็ตามนี้เลย อ่า ต่อมาวิธีการเดินทางนะครับ ไปขุดหิน Starstone เนี่ย เราจะใช้จรวดนะครับ จรวดที่ผมว่าก็คืออย่างแรกนะครับ ให้เราเปิดมาที่แผนที่นะครับ แล้วเลื่อนหาสัญลักษณ์ที่เป็นรูปจรวดนะครับ อ่า Zenith Rocket นะครับ อ่า ตอนนี้ผมได้วางแคมป์ไว้ใกล้ๆจรวดแล้ว ผมก็จะวาร์ปไปเลย โอเค ตอนนี้ผมมาถึงจรวดแล้วนะครับ เมื่อเรามาถึงเนี่ย เราก็มาดูหน้าตามันนะครับ มันจะเป็นฐานของจรวดนะครับ กลมๆแบนๆ แล้วก็เป็นสีแดงๆนะครับ อ่า อย่างนี้คือเรายังไปอวกาศไม่ได้นะครับ ให้เรามาใต้ฐานจรวดนะครับ กดเดินเข้าไปใต้ล่างสุดนะครับ มันจะขึ้นให้เราใส่ donation นะครับ ก็คือใส่อุปกรณ์การทำจรวดนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ อ่า ตรงนี้มันจะมีบอกนะครับ ว่ามันต้องการอะไรบ้างนะครับ มันให้ส่งมอบไม้ ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก้อนนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้มันก็จะแสดงโชว์ว่าให้ใส่อะไรบ้าง ตอนนี้มันให้ใส่ไม้ ยี่สิบ อัน แล้วก็ฟอสฟอรัส สิบ อันก่อนนะครับ ผมกด confirm ไป อ่า พอกดเสร็จให้เรามาสังเกตนะครับ ว่ามันจะมี เอ่อ สิ่งก่อสร้างเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ชั้นนะครับ ตรงนี้เราต้องใส่ไปประมาณ หก รอบนะครับ อ่า ก็คือไปฟาร์มไม้มาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก้อนนะครับ เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัส หนึ่งร้อยยี่สิบ อัน ก็ประมาณนี้ อ่ะ กด confirm ไป กดใส่ไปจนกว่าจะใส่ไม่ได้นะครับ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ผมใส่เต็มแล้วนะครับ อ่า พอใส่เต็มแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแท่งประมาณนี้เลย เหมือนบั้งไฟพญานาคนะครับ ก็จะแหลมๆลงสูงหน่อย แล้วก็วิธีไปนะครับ ก็คือให้ให้เรามากดที่จรวดนะครับ ปึ๊บ เดินลงมานะครับ เดินลงมาใต้ล่างเหมือนเดิม อ่า แล้วก็กดไลค์นะครับ กดคีย์ขึ้นไป ปึ๊บ พอขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีให้กด เอ่อ กดออกตัวนะครับ ของผมไม่แน่ใจว่าในมือถือขึ้นอะไร แต่ในคอมมันจะขึ้น spacebar shift นะครับ ของผมน่าจะกด shift นะครับ เพื่อออกเดินทาง อ่า พอกดแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์สีแดงแบบนี้นะครับ มันก็เตรียมพร้อมเดินทางเลยนะครับ โอเค อ่า สังเกตหลอดซ้ายมือนะครับ มันจะมีหลอดสีส้มๆเหลืองๆนะครับ ถ้าหลอดตรงนี้มันลดลงมาถึงตรงจุดต่ำนะครับ ให้เรากด spacebar นะครับ เพื่อปล่อยกระสวยออกไปหนึ่งอันนะครับ แล้วจรวดมันจะพุ่งต่อขึ้นไปได้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน อย่างแรกนะครับ ระหว่างนี้ให้เรากดมาที่ Search นะครับ ไปที่ Explore นะครับ แล้วก็ Orientation นะครับ ให้เรามาเลือกหาหิน Starstone นะครับ กดสแกนรอไว้เลย เพราะถ้าเราไปกดสแกนช้าเนี่ย เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ อ่า สังเกตหลอดตรงนี้จะหมดแล้วนะครับ ผมกด spacebar ปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะปล่อยท่อนข้างล่างไปหนึ่งท่อนนะครับ แล้วมันก็จะส่งแรงพุ่งขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปจนกว่าจะเจอหิน Starstone นะครับ แล้วกดสแกนไปเรื่อยๆครับ ระหว่างรอยอ่า ตอนนี้ power รอบที่สองผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปล่อยกระสวยอีกรอบนึงปุ๊บ อ่า จรวดผมก็จะพุ่งขึ้นไปสูงขึ้นอีกนะครับ ถ้าเราไม่กดปล่อยนะครับ จรวดเราจะแตกนะครับ แล้วเราก็จะหล่น เราจะไปอวกาศไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอหิน Starstone นะครับ แต่ว่าผมเห็นลางๆเลยนะครับ มุมขวา เห็นไหมครับ สีฟ้าๆอ่า เดี๋ยวเราลองปล่อยกระสวยอีกสองรอบนะครับ เราก็อาจจะถึงแล้วนะครับ นี่หิน Starstone เต็มเลย โอ้ มีฮิปโปด้วยนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็เจอหิน Starstone แล้วเรียบร้อยนะครับ เหลืออีก หนึ่งจุดสาม ไมล์นะครับ ผมก็จะถึงหินแล้ว แล้วก็ผมจะลอยขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้จรวดเนี่ยมันเลยหินไปนะ อ่า โอเคครับทุกคน เมื่อจรวดเลยหินแล้วนะครับ ให้เราทำการลงจรวดนะครับ พอลงจรวดเสร็จเนี่ย ปึ๊บ ให้เราทำการยิง grappling hook ไปนะครับ กดยิงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ตัวเองหล่น พยายามยิง grappling hook ให้ไปเกาะตรงหิน Starstone นะครับ อย่าให้เราร่วงเด็ดขาดนะ อ่า พอเกาะมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาอยู่บนหินเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากเลย แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมแนะนำในการขุดนะครับ อย่าใช้ปืนไฟนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ปืนไฟแล้วเราสลับ grappling hook ไม่ทันเนี่ย เราจะหล่นไปเลยนะครับ ให้ใช้การขุดธรรมดานะครับ นี่แบบนี้ เมื่อเราขุดเสร็จนะครับ ให้สับอาวุธมาเป็น grappling hook นะครับ แล้วก็ยิงหินไปที่ต่อไปทันทีนะครับ นี่เล็งที่หินเลย แล้วก็จะมาอยู่บนหินก้อนต่อไปแล้ว อ่า เห็นไหมครับว่าหิน Starstone drop มาแล้วนะครับ ให้เราทำการวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจ เมื่อเราทำแบบนี้นะครับ เราจะไม่มีวันหล่นจากอวกาศนะครับ แล้วก็จะเก็บหิน Starstone ไปได้เรื่อยๆเลย เพราะว่า grappling hook เราเนี่ย เอ่อ มันยิงได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวนะครับ การขุดหิน Starstone ในอวกาศนะครับ โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ วิธีการหาหิน Starstone ของผมเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายและก็รวดเร็วที่สุดแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ